ก็เหมือนหูข่าวน่ะ ก็ฟ้าวมาบอกนวลนี่ล่ะ ยินนางไทยพาใจเกิดนวลพิมพ์เธอบ่ฮู้ปอง ย้ำเสียหามห่างน้องบ่ทันได้สั่งความ คำเหมือนนี้คู่รวมประสงค์ห่วมแต่นางเดียวบ่หวังเที่ยวทางซ้อนเอาไผแทนดอกแฟนอาย
แม่นบ่น้อเนาะ
ถึงวันตายบ่ไว้สิ้นทวินคอยบ่ค่อยเลี้ยง อาสาของคอยรับเลี้ยงเคียงคู่อยู่ในลาน ถ้าคงขามากายกัน หรือห้อยลานพระสิงหอนมาขวางทางบ่วางหักจากนวลพิมพ์ได้
ปากหวานหวานดอกไอข้าเหมือนนั่น
สายผ้าไหมอันแสนสั่นบ่มีวัน มาไล่ลวง จงคอยพี่สิขึ้นควง ดวงชีวายาลาลม ไปยมยองผู้อื่นแทนเด้นอ โอ้ย นวลพิมพ์ อาย ถ่ายเขาเหมือนเด้อนวลไอเก็บเงินเก็บทองเด้อนี่ สิเฝ้ากลับมาหานวล
ยินใจจ่าพานวล ซึ่งถึงคำวอนใจหอนยาว เศร้าขัวแขนแฟนมิ่งนองมาจ้องห่างวางพอจำย่านชายเริ่มให้เติมซ้ำละกำห่วงสวงสโล
บ่ลืมดอก
คอยหลายวันคงลานาโทษดันแด่ผู้เดียวน้อง นุ่นพิมพ์ปองแต่เพียงเจ้า บ่เอาภัยให้เปื้อ ฝน
เลยสิเขินอีนี้บัดนี้
ขอเพียงคุณอย่าปล่อยทิมให้เพียงได้แต่ห่วมเงา แล้วแนมทางหวังห่วมเจ้าสัญญาเก่ากระดันต
สัญญาแล้วเด้อ
ี ความหวังดีที่นวลยินบ่เมียนชายให้อายพื้น คำเหมือนคืนมาคงพอ ล้อเยี่ยมดองพร้อมงานแต่ง สุดความหักสุดความแพงอย่าอาวรณ์น้ำทลาง น้องคอยได้ให้สวงเสริม เอ่ยเด้อพี่
เฮ้ยจะแม่นมาปากหวานเนาะ
นวลพิมพ์น้องสิรอชายขึ้นจัว ชีวิตนี้บ่หมายให้ผู้อื่นดอมดอก พี่ผู้ไปหาเงินในมังมุนคุณคำได้อายเด้อ
นวลอยู่ทั้งพี่เนี่ยก็อย่าลืมคืนฮอดอายคำเหมือน เข้าใจบ่
<laughs> ก็ต้องคิดฮอดแล้วเนาะอายแต่ว่าไอ้ข้าเหมือนไปเหตุการณ์เหตุงานน่ะ ไปเห็นผู้สาวงามๆก็อย่าไปตาสมตาหวานใส่เพิ่นได้อาย
นั่น โอ้ยบ่เคยนอกใจนอกทีมของอ้ายดอก มักฮักอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ แต่ว่าก่อนออกเดินทางนี่อ้ายคำเหมือนขอกำลังใจติดไม้ติดมือไปจักหน่อยได้บ่
กำลังใจไปได้อาย
ขอหอมแก้มเทื่อนึง
อุ้ย มื้อนี้มีไรสดสิมาหอมจะได้อยากอายพี่น้องตัว
เพิ่นกรีดจังได๋เพิ่นถามเบิ่งตัวนั้นหอมแล้วเหรอเอ้า
เอว เออคนสี่กัน
โอ้ย
หอมซื่อๆเออ
หอมซื่อๆบ่
ไอ้ออกเดินทางก็เดินวัน
พอไปฟอมาได้อายเด้อ
ฮักอีหลีหรือฮักเล่น